ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเลขเด่น เมืองไทยเปิดเช้าตามเคยนะครับ เมื่อวานปิดเย็นนี้ อัพวิดีโอไม่ได้นะครับเลยถ่ายทอดสด วันนี้ก็จะ แบ่งปัน เลขเด่นเลขรูดเจาะเน้น บนเช่นเคยครับผม ผมกำกับไว้เลยนะครับเน้นบน ไทยเปิดเช้านะครับ เด่น 5เด่น5กับ6นะครับ ผมเลือกอัด 5นะครับไทยเปิดเช้านี้ โอเคครับผม อัด5บน ก็จะเน้นนะครับ เน้น ผมจับคู่ให้แล้วนะครับเดี๋ยว เน้น5 9 5 0 6 9เลขเน้นนะครับ ถ้าเปิดเช้านี้ ถ้าเน้นหนักก็ตัวนี้เลยครับ50ครับ หนัก โอเคครับ เบิ้ล5566ครับ โอเคนะครับ ไทยเปิดเช้านี้ โอเคครับเน้นบนครับ เด่น5กับ6อัด5ไงขอให้เลขไทยเปิดเช้านี้เข้านะครับ ขอถ้าเข้าก็ขอให้มาบนครับ5ขอให้มาหรือมา6ก็ได้ครับตัวเจาะ เน้นๆ โชคดีครับ ทุกท่านที่ติดตามขอบคุณมากครับ ถ้ามี ให้สอบถามได้ที่นี่นะครับ ID Line นี่ลายหมึก เฮ้ย MUEKBEW นะครับ ติดต่อสอบถามได้นี้นะครับเข้ากลุ่มครับตลอดชีพ200 บาทเท่านั้นนะครับ ให้ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับไทยเปิดเช้านี้ เฮงๆครับ